นะครับ สวัสดีทักทายเพื่อนร่วมทางวัน 4 โมงเศษๆ 16 นาฬิกาเศษๆ เลยนะ กินขนมขาไก่กันนะ แซ่บมาก ขนมขาไก่ กินไหม อร่อยนะ วันนี้หนาววันนี้ ลมหนาววีวีเลย ดูแลสุขภาพกันนะครับทุกคน ขนมขาไก่ รสเค็ม อร่อยมาก ยิ่งกินยิ่งมันพี่น้อง
น้ำขวดน้อย
ยิ่งกินยิ่งมันยิ่งอร่อย หนาวๆ วันนี้ จนไม่อยากออกไปไหนเลยพี่น้องเอ้ย อร่อย กรอบๆ กรุบๆ คำใหญ่ๆ เลย บ๊ายบาย